บริหารท้องถิ่นนะครับ สภา
นายสัญญากรุงแก้วรองผู้อำนวยการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุบลราชธานีให้สัมภาษณ์กับ วี Cable ที วี อุบลราชธานีผ่านระบบซูมประเด็นการเตรียมความพร้อมการเลือกตั้งสมาชิกสภาและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีจำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าแห่งทั้งนี้จังหวัดอุบลราชธานีมีความพร้อมที่จะดำเนินการเลือกตั้งให้เป็นไปตามระเบียบกฎหมายซึ่งภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งที่ สามสิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันอังคารที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา คณะรัฐมนตรีลงมติเห็นสมควรให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นขององค์การบริหารส่วนตำบล อบต.และสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีจะได้แจ้งมติคณะรัฐมนตรีให้คณะกรรมการการเลือกตั้งทราบเพื่อประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นขององค์การบริหารส่วนตำบลต่อไป สำหรับการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลเบื้องต้นกำหนดไว้ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา เข้าคูหารับบัตร สอง ใบ บัตรสมาชิกกาได้ไม่เกินจำนวนสมาชิกที่แต่ละเขตนั้นพึงมี บัตรนายกกาได้หมายเลขเดียว
ผมนายสัญญากรุงแก้วนะครับ รองผู้อำนวยการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็ขออนุญาตเรียนว่าในเรื่องของการเตรียมความพร้อม ในการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล โทษนะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ก็ในจังหวัดอุบลราชธานีก็เตรียมความพร้อมมานานพอสมควรแล้วนะครับ ตั้งแต่มีกระแสข่าวว่าจะมีการเลือกตั้งตั้งแต่ปีหกสอง หกสาม นี่ก็หกสี่นะครับก็มีความพร้อม ไม่ว่าจะเรื่องของ งบประมาณงบประมาณของท้องถิ่นนะครับซึ่งได้ประสาน กับกระทรวงมหาดไทยนะครับโดยกกตกลางมายังท้องถิ่นแล้วก็กกตก็ประสานโดยตรง นะครับให้จัดงบประมาณไว้ซึ่งขณะนี้ก็มีความพร้อมนะครับเรื่องของบุคลากรนะครับในเรื่องการสนามกกตประจำองค์การบริหารส่วนตำบลซึ่งจะบริหารจัดการเลือกตั้งนะ ก็เตรียมความพร้อม ก็ได้เสนอไปยัง กกตเพื่อมีมติแต่งตั้งไปแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่สิบ กันยายนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับก็คงจะ ทราบข่าวแล้วว่าวันเลือกตั้งนะครับก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ซึ่งก็คงจะเตรียมความพร้อมกัน แล้วนะครับในระดับขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับในจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะครับมีองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลนะ ขอเรียนว่าเป็นอันดับสองของประเทศนะครับรองจาก จังหวัดนครราชสีมานะครับแล้วก็เท่ากันกันนะครับเป็นอันดับสองเท่ากับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็คงจะ เตรียมความพร้อมได้ ในระดับที่ค่อนข้างดีนะที่เรียนอย่างนี้ก็เพราะว่า ได้ประชุมกับ ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับหรือหัวหน้าพนักงานส่วนท้องถิ่นไปรอบนึงแล้วนะเมื่อปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเพื่อจะซักซ้อมกัน ในเบื้องต้นไว้บ้างแล้วนะครับการเลือกตั้ง แบบ New Normal นะ New Normal นี่ก็ กกต.ก็ได้ใช้มาตั้งแต่เลือกตั้งของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับและก็เทศบาล และก็คงจะต้องใช้แน่นอนนะครับกับองค์การบริหารส่วนตำบล นะครับ รูปแบบก็คือ ก็จะมีมาตรการนะครับมาตรการแรกก็คือมาตรการหนึ่ง ก็คือสวมหน้ากากอนามัยนะครับ สองก็เว้นระยะห่างนะครับ สามก็คือในเรื่องของการใช้เจลล้างมือนะ นะครับ ซึ่ง กระบวนการนะผมขอนำเรียนกระบวนการเพื่อความมั่นใจของ ประชาชนผู้ไปใช้สิทธิเลือกตั้งนะครับกกต.ก็เป็นห่วงในเรื่องนี้เหมือนกันนะก็ไม่อยากจะให้ มีการกระจายของโรคระบาดร้ายแรงนี้เกิดขึ้นนะ กระบวนการก็คือ จะมีอสมนะจำนวนอย่างน้อยสองสองท่านนะที่หน้าหน่วยเลือกตั้ง นะครับทำหน้าที่ วัด อุณหภูมินะวัดอุณหภูมิ ถ้าเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ก็จะไปเข้าช่องคูหาพิเศษนะช่องช่องคูหาพิเศษ ครับถ้า จะพูดเรื่อง อุณหภูมิปกติก่อนนะ ก็จะเข้า อันดับถัดไปนะอันดับถัดไปก็จะ ให้ ไปยังอสมอีกคนหนึ่งนะที่อยู่หน้าหน่วยนะล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ นะแล้วก็เข้าไปยัง หน่วยเลือกตั้งนะซึ่งจะไปเจอกับ กบนท่านแรกนะที่ถือบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งชุดหมายเหตุการลงคะแนนนะ อันนี้ก็จะล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แล้วก็จับปากกานะ ในการลงชื่อ ในชุดหมายการลงคะแนนนะ แล้วก็จะผ่านไปยัง รับบัตรรับบัตรสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะ นี่กบนท่านหนึ่งจ่ายนะท่านอีกท่านหนึ่งก็จ่ายบัตร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะ แล้วก็หลังจากนั้น ก็จะส่ง ตั้งบัตรแสดงตนแล้วก็บัตรเลือกตั้งให้กับ ผู้มีสิทธิเลือกตั้งนะซึ่งกระบวนการนี้จะให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้ง นะครับ ล้างเจลแอลกอฮอล์ก่อนนะก่อนที่จะรับบัตรจากกรรมการประจำหน่วย แล้วก็นำไป ยังคูหาลงคะแนน นะทำเครื่องหมายกากบาทพับบัตรเลือกตั้งให้เรียบร้อยนะครับนำกลับมา หย่อนบัตรเลือกตั้งด้วยตนเองลงในบัตรเลือกตั้งนะครับซึ่งจะเห็นว่ากระบวนการนี้ก็ได้ ฆ่าเชื้อแล้วนะตอนจับบัตรเลือกตั้งนะแล้วก็ทำเครื่องหมายกากคะแนนลงมาใส่ในหีบบัตรนะครับหลังจากนั้นก็ ไปยังทางออกนะครับล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์อีกครั้งหนึ่งนะเป็นว่าเสร็จสิ้นกระบวนการนะเลือกตั้งซึ่งก็จะเห็นว่าค่อนข้างปลอดภัยนะ เพราะเราใช้กับอบจอย่างอย่างที่เรียนนะแล้วก็ใช้กับ เทศบาลที่ผ่านมานะครับก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะก็ขอเรียนฝากไปยัง ท่านผู้ชมนะที่เคารพทุกท่านว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ ถือว่าเป็นการเลือกตั้งในรอบแปดปีนะที่ที่ไม่ได้เลือกตั้งมานะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านไปเลือก นะครับ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล หรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ที่ท่านเห็นว่าเป็นคนดีนะครับ มีความรู้ความสามารถนะครับมีคุณธรรมจริยธรรมนะครับรู้ปัญหาของท้องถิ่นนะครับและก็สามารถที่จะ นำพาพัฒนาท้องถิ่นเราให้เจริญก้าวหน้าได้นะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลือกคนที่ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะ ครับก็มีกระแสข่าวทุกครั้งนะครับว่าเวลาเลือกตั้งแล้วมีการซื้อเสียงกันนะก็อยากจะเชิญชวนว่าต้องช่วยกันตรวจสอบดูแลนะครับแล้วก็เลือกคนดีนะครับ ก็เน้นย้ำว่าเชิญชวนให้ทุกท่านไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันให้มากที่สุดนะครับ ครับเพราะสี่ปีมีครั้งหนึ่งนะ <laughs> เลือกไปแล้วก็ต้องตัดสินใจดีนะเพราะสี่ปีจึงจะเริ่มกันมาอีกนะครับถ้าไม่มีการยุบสภาหรืออะไรก็แล้วแต่นะนะครับ